การสร้างแบบทดสอบ คลิกแถบเมนูงานของชั้นเรียน คลิกสร้าง จะปรากฏเมนูย่อยลงมา ให้คลิกเลือกไปที่ งานแบบทดสอบ จะปรากฏหน้าต่างให้กรอกชื่อเรื่อง หรือหัวข้อของแบบทดสอบ กรอกคำแนะนำ คำชี้แจง คำอธิบาย หรือรายละเอียดของงานอื่นๆ เมื่อมาทางด้านขวาสังเกตคำว่าสำหรับ ให้เลือกมอบหมายงานให้กับชั้นเรียน สามารถเลือกได้มากกว่า 1 ชั้นเรียน อีกทั้งสามารถระบุนักเรียนเฉพาะบางคน หรือนักเรียนทุกคนในชั้นเรียนให้เห็นโพสต์ได้ กำหนดคะแนนของงานชั้นนี้ที่ผู้สอนต้องการ กำหนดระยะเวลาในการส่งงาน สามารถเลือกวันและเวลาในการส่งได้ หัวข้อ สามารถเลือกหัวข้อที่มีอยู่แล้วในชั้นเรียน หรือสร้างหัวข้อใหม่ได้ ซึ่งในคลิปนี้ เราจะทำการสร้างหัวข้อใหม่ เมื่อทำการสร้างหัวข้อเสร็จแล้ว ให้คลิกไปที่ Blank Quiz เพื่อแก้ไข และตั้งค่าแบบทดสอบด้วย Google Form เมื่อกรอกข้อมูลและทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกเลือกมอบหมาย